วิดีโอนี้จะเป็นการสอนวิธีการล้างเครื่องซักผ้าฝาบนนะครับ ลำดับแรกเราก็ต้องขันสกรูที่ยึดฝาครอบออกก่อนนะครับ4ตัวตามที่ชี้เลย หลังจากเราขันสกรูออกแล้วนะครับ เราก็ยกฝาครอบขึ้นนะครับ จะพิงไว้กับกำแพงก็ได้หรือ จะหาเชือกมาผูกไว้ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ต้องแกะใบพัดนะครับ โดยการขันสกรูตรงกลางตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ยกใบพัดขึ้นได้เลยนะครับ หรือถ้ามันแน่นมากยกไม่ออกก็ลองเติมน้ำดูนะครับ น่าจะช่วยได้ครับ ตัวตะแกรง2ตัวนี้ก็ต้องเอาออกด้วยนะครับ จากนั้นก็ใช้ประแจแล้วก็ค้อนนะครับ ตอกเพื่อขันตัว ยึดถังซักออกนะครับ ตอกไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเริ่มหลวมแล้วก็ขันด้วยมือได้นะครับ เราก็ขันออกจนหมดเลยนะครับ ทีนี้หยิบออกมานะครับ จะเห็นว่ามันจะมีแหวน ติดมาด้วยนะครับ อันนี้ต้องเก็บไว้นะครับ อย่าให้หาย ต่อไปเราต้องถอดฝาครอบตัวถังซักออกนะครับ โดยการขันน็อต4ตัวนี้ ที่ชี้นะครับ ขันน็อตออกเสร็จแล้วเราก็ดึงฝาครอบออกได้ง่ายๆเลยนะครับ จากนั้นถอดถังซักออกนะครับ ก็ลองโยกๆดูครับ ถ้าเป็นเครื่องใหม่โยกนิดเดียวก็หลุดแล้วครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องที่ใช้มานานแล้วก็อาจจะต้องใช้3ขาในการยกนะครับ บางทียกออกมาเนี่ยจะมีตัวแหวนรองติดมาด้วยนะครับ นี้ต้องเก็บไว้นะครับ จากนั้นก็ขันสกรูเพื่อ ถอด ตัวถังซักออกจากตัว ถ่วงน้ำหนักนะครับ ตัวพลาสติกสีขาวครับที่เป็นวงกลมอันใหญ่นี่จะเป็นตัวถ่วงน้ำหนักเพื่อให้ ตัวถังซักมันสมดุลนะครับ ถอดออกหมดแล้วก็ยกถังซักออกนะครับ ส่วนตัวถ่วงน้ำหนักก็เอาไปเก็บก่อนนะครับ ตัวพลาสติกสีขาว2ตัวนี้ก็ต้องเอาออกด้วยนะครับ โดยการขันสกรู4ตัว ขันเสร็จแล้วก็สามารถสไลด์ออกได้เลยนะครับ ตัวสีดำ2ตัวนี้ก็ต้องเอาออกด้วยนะครับ ขันสกรู4ตัวเหมือนกัน อันนี้เป็นภาพก่อนล้างนะครับ ไม่ได้ล้างมาประมาณ5เดือนได้นะครับ ก็ฉีดน้ำล้างนะครับ แล้วก็ใช้แปรงจุ่มแฟบมาเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ขัดให้ทั่วเลย ขัดให้สะอาดเลยนะครับ ภายในถังเก็บน้ำเราก็ต้องขัดให้สะอาดเหมือนกันนะครับ ก็ฉีดน้ำเข้าไปนะครับ พอขัดเสร็จแล้วนะครับ เราต้องเสียบปลั๊กแล้วมาเข้าโหมดปั่นหมาดนะครับ เพื่อระบายน้ำทิ้งนะครับ อันนี้เป็นภาพหลังจากขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ถือว่าสะอาดพอใช้ได้นะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเราก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับ ถอดออกไปยังไงเราประกอบกลับเข้ามาแบบนั้นเลยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วเราก็มาทดสอบดูนะครับว่าเครื่องซักผ้าของเราเนี่ยใช้งานได้ไหม ถ้าใช้งานไม่ได้ก็แนะนำให้เรียกช่างนะครับ อันนี้ของผมถือว่าใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นไงบ้างครับวิธีการล้างเครื่องซักผ้าฝาบนคิดว่าคงไม่ยากเกินไปนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ตอนที่มีอะไรให้ทำอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ